การ ขับเคลื่อนโรงเรียนคุณภาพของชุมชน กับโรงเรียนดีสี่มุมเมือง เนื่องจากว่าเท่าที่สพฐ.ได้จัดทำข้อมูลให้เขตทำข้อมูล แล้วเสนอข้อมูลมายังสพฐ.แล้วท่านรัฐมนตรีก็กรุณาแต่งตั้ง คณะผู้แทนท่านรัฐมนตรีลงพื้นที่เนี่ย นะก็พบบางจังหวัดที่ยังไม่สมบูรณ์ หรือยังมีประเด็นที่ยังต้อง พูดคุยในรายละเอียดเพื่อหาข้อยุติเนี่ย ก็เลยได้พูดคุยกันว่าสิ่งแรกเลยเนี่ย concept หรือความเข้าใจยังไม่ตรงกันในเรื่องว่าโรงเรียนคุณภาพของชุมชนเนี่ย มีลักษณะอย่างไรคัดอย่างไร จึงจะตรงกับคุณลักษณะ โรงเรียนดีสี่มุมเมืองจะคัดอย่างไรจึงจะตรงกับคุณสมบัติที่เราอยากให้เกิดขึ้นจริงๆก็จะได้มีบางจังหวัดได้ปรับได้แก้บ้าง ซึ่งตอนนี้ก็ได้มอบให้หัวหน้า คือให้ผู้บริหารระดับสูง ได้ลงทำความเข้าใจชี้แจงกับผอ.เขตหนึ่งของทุกจังหวัดเพื่อเราต้องการ รูปแบบหรือโมเดลที่ฝังจุดหรือลงกำหนดจุดเนี่ย ที่มีประสิทธิภาพจริงๆนะครับแล้วก็ทำให้เห็นผล ให้เกิดตามนโยบายอย่างแท้จริง